สวัสดีครับ อยู่กับพี่เพชรพาเพลินครับ วันนี้พี่เพชรมีเมนูไข่ต้ม ไข่เป็ดนะครับ ไข่เป็ดต้ม แต่พี่เพชรจะรังสรรค์ให้มันเป็นอาหารที่น่าทาน ลองดูกัน มีเห็ดหอม น้ำเปล่า น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ปึ๊บแล้วก็น้ำตาลทรายช้อนครึ่งปึ๊บมาเรามาผสมกันเลย เทส่วนผสมทั้งหมด ลงไปในนี้เลยเนี่ยส่วนที่เราผสมไว้นะเทลงไปให้หมดเลยรวมกันปึ๊บตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็น้ำเปล่าปึ๊บไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน อันนี้คือส่วนผสมที่เราให้ดูเมื่อกี้คือคนผสมให้มันเป็นน้ำเป็นเนื้อเดียวกัน มาดูเครื่องหอมกัน เครื่องหอมก็จะมีขิง ขึ้นช่ายพริกแดง ต้นหอม กระเทียม แล้วก็ใบขึ้นช่ายเอาไว้ตกแต่งมาเรามาทำกันอันดับแรกก็ขิงโรยไปเลยตัวไข่เนี่ย
อ้าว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 จะไปแล้วเนี่ย
จากนั้นก็ขึ้นช่ายโรยลงไปเลยเนี่ยต้นหอมเลือกกระเทียมก่อนแล้วกันกระเทียมมาปึ๊บกระเทียมพี่เพชรอยากกินแบบไม่ต้องหั่นนะมาเป็นกลีบเลยอยากกินแบบนี้แล้วก็ต้นหอมซอยนี่จัดแต่งให้มันสวยงามตามใจชอบเอามุมไหนเลือกเอาแล้วก็ปึ๊บพริกปึ๊บเนี่ยไข่เป็ดสามารถทำอะไรได้มั่งเดี๋ยวไว้น้อยหนึ่งจากนั้นก็ราดส่วนผสมทั้งหมดนี้ที่มีลงไปเลยราดให้ทั่วๆปึ๊บหั่นง่ายๆไม่จำเป็นต้องเป็นปูเป็นปลา เป็นไข่เราก็ทานได้แล้ว ไปเดี๋ยวเราไปนึ่งกัน ตอนนี้เราเอาลงหม้อแล้วนึ่งประมาณสัก3 นาที ให้ผักมันสุกก็พอแล้วเพราะไข่เราสุกแล้ว ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ หลังจาก <coughs> ที่เรานึ่งไปแล้ว3 นาทีนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ป๊าป้ามาแล้ว ควันขโมงโฉงเฉงเลย พี่เพชรขออนุญาตใช้ผ้านะ เพราะว่ามันร้อน ปึ๊บโอ้โห ร้อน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 จ้ะ ปึ๊บ มาแล้ว อันนี้คือไข่นึ่งซีอิ๊วของเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นปลาหรือเป็นไอ้นั่น ถ้าไม่มีปลาเราทานไข่นึ่งซีอิ๊วก็เป็นกับข้าวอีกมื้อหนึ่งได้ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บโรยขึ้นช่ายดูสวยงามนิดนึง เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ บาย